ห้า เทคนิคออมเงินฉบับสายเปย์คุณเป็นอีกคนที่เงินเดือนออกปุ๊บช้อปปิ้งกินเที่ยวเผลอแป๊บเดียวเงินหมดใช่ไหมครับ มาฟังคลิปนี้กันดูนะครับว่าผมมีวิธีเก็บเงินให้ใช้ชีวิตแบบสบายได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง เทคนิค ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ลองแบ่งเงินนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว แล้วก็เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินออมครับ สอง เทคนิคซองจดหมาย ลองแบ่งเงินใส่ซองตามประเภทดูนะครับสำคัญที่สุดอย่าลืมซองเงินออมด้วยนะครับ สาม เทคนิคกาแฟชาไข่มุก หนึ่ง แก้ว ลองลดซื้อกาแฟหรือว่าชาไข่มุก หนึ่ง แก้วต่อวันดูนะครับ คุณอาจจะเก็บเงินได้เบาๆถึง ห้าสิบ บาทต่อวันเลยทีเดียว แค่นี้คุณก็ออมได้แล้วครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อปี สี่ เทคนิคท้าทาย สามสิบ วัน ออมเงินตามจำนวนที่กำหนดนะครับ โดยเพิ่มจำนวนเงินขึ้นทุกๆวัน เพื่อท้าทายความอดทนครับ ห้า เทคนิคหักดิบ งดช้อปปิ้งของที่ไม่จำเป็น เน้นทำอาหารทานเองที่บ้านประหยัดค่าใช้จ่าย ฟังกันแล้วลองหยิบใช้เทคนิคที่เหมาะกับคุณดูนะครับ เพื่อเริ่มต้นออมเงิน แล้วมาแชร์กันว่าคุณใช้เทคนิคไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้แล้วก็แชร์สาระดีๆเกี่ยวกับการเงินที่ทุกคนต้องรู้ แต่โรงเรียนอาจจะยังไม่เคยได้สอนนะครับ เพื่อให้คุณแล้วก็คนรอบข้างมีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกันครับ